คนนะฮะว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ควรที่จะ
คนบ้าเห็ดชาแนล
เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปช่วยเหลือเบื้องต้นตามที่คุณลุงเมื่อวานน่ะมาเล่าให้ฟัง
ตาชุดเด็กๆอ่ะเอาไปแล้วเหรอ
นะ คือวันนี้ถ้าเกิดมัน เทปูนเสร็จก็อาจจะระหว่างรอปูนมาเนาะ อาจจะแบบระหว่างรอปูนแห้งปูนมา ก็อาจจะแวบไป
ตาเจ้าเห็นไหมเสื้อผ้า
นะ
เด็กเล็กๆอ่ะ
มีนั่นไงคอยเอามาแล้วเนี่ย
ฮะ
เสื้อผ้าเด็กคอยเตรียมมาหมดแล้ว
น้องเขาตัวเล็กๆนะ
เออนี่ไงนี่อยู่นี่ เอามาแล้วถุงนี่ถุงเล็กๆนี่ อ่ะเนาะ ถุงเล็กๆนี่สองถุงนี่แล้วก็ในนี้อีกของเด็กนี่เห็นไหมนี่สองขวบสามขวบนี่
เออน้องใส่ได้นั่นน่ะ เขาบอกว่าน้องยังตัวเล็กอยู่
นั่นแหละของเด็กเล็กนะเอาไปหมดนั่นเลย
เอาเสื้อผ้านะ
รู้น้องเขาใส่อันไหนได้ก็ให้เขาดูเอา
นี่ไงตานี่เด็กผู้หญิงนะต้องแบบนี้นี่น้องใส่ได้นี่
เลือกเอา
นี่ นี่น่ารักน่ารักนะคะเนาะ เสียดายเราไม่มีลูกเนาะ ถ้าเรามีลูกผู้หญิงเนี่ยเสื้อผ้า น่ารักน่ารักเราก็จะซื้อให้ลูกเราใส่ แต่เราไม่มีอ่ะ อาเหลิงเป็นอะไรคะ
นี่ก็
อย่าไปทำไอ้ตา ได้ยินไหมแม่พูดน่ะอยู่เฉยๆ
ตุ๊กตานะท่านผู้ชม นอกจาก วันนี้เทปูนแล้วอาจจะรับไปบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ ตามที่คุณลุงเล่าให้ฟังเนี่ยก็น่าเห็นใจนะฮะ ก็คือคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกสามคนเนาะนะครับ
อย่าไปเยอะบ้านเขาเล็กบ้านเขากระต๊อบ
นะ ตามที่คุณลุงเล่าให้ฟังเนี่ย บ้านของ แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะ อยู่กัน สี่คน นะมีลูกสาวหนึ่งลูกชายสอง นะลูกคนโตอยู่ปปอะไรปปหนึ่งใช่ไหม ลูกคนโตอยู่ปหนึ่งนี่แหละนะ ส่วนต่อมาก็ไล่ลงมาเป็น เอ่อไอ้นี่อนุบาล แล้วก็
เตะเตาะเตะไม่ใช่อนุบาล
ต่อ ต่อเตะเนาะ คนคนคนโตอยู่ปหนึ่ง คนที่สองอยู่ต่อเตะ ส่วน คนที่สามยังไม่ได้ไปเรียน นะฮะ ดังนั้นก็ น่าเห็นใจอยู่นะเท่าที่เล่าให้ฟังเขา ถูกสามีทิ้งนะฮะ ถูกผัวทิ้งนะให้อยู่กับลูกลำพังเพราะว่าด้วยความจนด้วยความอะไร นะฮะ ก็เลย ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยหยิบยื่นให้คนละเล็กคนละน้อย ไรนาก็ไม่มีไรนาก็มีไม่ถึงไร่ นะฮะ อยู่เพลิงอยู่กระต๊อบ นะอยู่กระต๊อบนะฮะท่านผู้ชม ก็น่าไปช่วยเหลือ นะฮะเห็นคุณพ่ออันคุณลุงเพิ่นบอกว่าเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีใส่เด็กอ่ะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ แล้วคุณแม่ทำงานอะไร คุณแม่ก็จะไปหาหอยหาปูหาปลาตามธรรมชาติกิน นะฮะ ซึ่ง คุณแม่ก็ทำมาหากิน แต่เลี้ยงลูกสามคนเนาะไปหาปูหาปลากินเนี่ย มันก็ไม่ได้นะส่วนน้องคนที่อยู่ป หนึ่งเนี่ยต้องหยุดเรียน นะฮะบ่อยๆนะฮะเกือบทุกวันในช่วงที่เกี่ยวข้าวเพราะว่าคุณแม่ต้องไปรับจ้างไม่มีใครเลี้ยงลูก ไม่มีใครเลี้ยงน้อง นะฮะ คุณแม่ก็ต้องให้น้องปหนึ่งเนี่ยหยุด อ่า เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้จะขนเอาเสื้อผ้านะเบื้องต้นไปช่วยเหลือก่อน แล้วก็มีของอันนี้ด้วยนะท่านผู้ชม มีของแม่และตะซอยนะ บ้านแม่และตะซอย หลังนี้ ส่งมาที่อยู่ผมเอง เดี๋ยวเอาไปมอบให้ แล้วก็มี แว่นตาของพี่บ่าวยังไม่เจอพี่บ่าวเลย เดี๋ยวเอาไว้มอบให้พี่บ่าวแว่นตา
อ้าวทำไมกล้องเขาเป็นอย่างนี้
นะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ก่อสร้างนะท่านผู้ชม มีอุปกรณ์ก่อสร้าง จะมีเครื่องขัดปูนเนาะ เครื่องขัดปูนนี้ รู้สึกว่าใบมันจะหมดแล้วนะท่าน หมดแล้วอันสุดท้ายแล้วนี่ มันใช้ได้บ้านบ้านละหนึ่งใบ มันก็เริ่มหมดอีกแล้วต้องไปหาซื้อใบอันนี้มาใหม่ นะฮะ
เอาตาที่ตอนนั้นที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้นะไม่ใช่ใบอันนี้บอกคนละอันบอก
ใบนี้แหละแต่มันเราใช้ หมดครบแล้วไง
สองอันนะ
เออ
เนาะ
ใช้ครบหมดแล้ว มันหลอนหมดแล้ว นี่ก็อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไป เดี๋ยวก็วันนี้จะไปรอ รถปูนเนาะ จะไปรอรถปูนอยู่หน้างานนะฮะ ก็อาจจะ ไม่ได้ไปสายนะวันนี้อาจไปเร็ว ว่าเดี๋ยวรถปูนมารอเราอีก
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ อ่ะก็ของนะ